สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ มาลุยกันต่อพี่นะฮะหลังที่สองตอนที่สองวันนี้ผมเปิดได้กี่องค์เนี่ยเป็นหนึ่งนะเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะ เปิดได้ยี่สิบเอ็ดองค์นะครับ วันนี้มาเป็นตารางเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันที่หนึ่งเลยพี่หากชอบถูกใจกันไหน สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับ วันนี้มาเป็นพระผงปิดตาจัมโบ้นะ แต่รุ่นนี้รุ่นเงินล้านนะครับ มาเรามาชมกันพี่นะ แต่ถามว่าความสวยอ่าเหมือนกันไหมอ่าผมว่าคล้ายๆกันนะครับ แต่อ่าให้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเอ่อน้ำหนักน้ำหนักนะนี่นี่ให้ดูนี่ฮะนะฮะแล้วแตกต่างกันระดับอ่านิดนึงนะครับ แต่สวยเหมือนกันครับนะโอ้โหความคมไม่ไม่แตกต่างเลยพี่นี่ฮะลองดูครับนะฝาปิดตาปิดตาเขาเรียกว่าปิดตาเงินล้านอ่ะพี่เอาเรียกง่ายเขาเรียกปิดตาเงินล้านนะครับนี่ฮะรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อสาวสัตว์เลขคนเบอร์สี่สามสี่ครับนี่ฮะรายการนี้เปิดบันอยู่ที่สี่ร้อยครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดสามกษัตริย์เลขคนเบอร์หนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองครับเลขคนเบอร์หนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองพี่รายการที่สองนะครับนี่ฮะรายการนี้รับไปพี่นะฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สองต่อมาครับรายการที่สามรายการที่สามเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้เรือแรกนะพี่ฝังพลอยสะดือเลขคนเบอร์หกศูนย์นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับแต่ใครอยากได้ลุ้นนะครับลุ้นกันพอมีอยู่นิดหนึ่งนะครับลุ้นละสามร้อยบาทสี่ลุ้นสองเอ้ยสี่ลุ้นพันครับนะพิเศษให้รายการนี้เนื้อผงทูบนะครับรายการนี้ตะกรุดเงินหนึ่งดอกเลขคนเบอร์สามสิบสามโอ้โหพี่เลขเบิ้ลด้วยครับนะเลขคนเบอร์สามสามพี่รายการที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะต่อมาฮะรายการที่ห้ารายการที่ห้านะครับเปิดมันต่อครับโอ้โหรายการที่ห้าเปิดออกมาครับเนื้อรวมพุทธคุณหน้ากากแบ็คเงินครับโอ้โหรายการนี้หน้ากากแบ็คเงินที่สวยวิเลขคนเบอร์เจ็ดห้านะครับนะจัดไปพี่ชายรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ห้าเลยครับต่อมาฮะรายการที่หกครับรายการที่หกนะฮะเนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดงาช้างได้เลยผงงาช้างเลขคนเบอร์สองสองหนึ่งนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หกนะครับต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับพี่ รายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้คือผงน้ำมันนะฮะว่านสบู่เลือดพี่ตะกรุดสามกษัตริย์ครับเลขคนเบอร์สี่ เจ็ดศูนย์หรือเปล่าพี่นะฮะเดี๋ยวผมส่องแป๊บ เลขคนเบอร์พี่สี่ สี่เจ็ดศูนย์นะครับรายการนี้เอาไปฮะ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่ แปดครับ รายการที่แปดครับเนื้อผงธูปนะครับตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์ห้า ห้าสามครับนี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยฮะบอกเลยทุ่มๆนะครับทุ่มๆนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเนื้อผงรวมพุทธคุณตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์แปดเจ็ดครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่สิบครับน่าจะเร็วไวนิดหนึ่งนะครับรายการนี้เนื้อผงน้ำมันเกสรฝังพลอยเสกหน้ากากนวะครับโอ้โหหน้ากากนวะเลขคนเบอร์หนึ่งสามสองครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่หน้ากากนวะโลหะนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับมาลุยต่อพี่ท่วมๆพร้อมกันพี่นะครับรายการนี้นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนะเนื้อผงน้ำมันผงธูปนะครับตะกรุดทองแดงครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับนี่ฮะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่ชายรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเปิดออกมาครับเนื้อผงพุทธคุณฝังพลอยสะดือพี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์พี่หมายเลขสามตัวเดียวขอที่สามร้อยครับหมายเลขสามตัวเดียวขอที่สามร้อยครับพี่นะรายการที่สิบสองนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับลุยกันต่อฮะ รายการที่สิบสามลุยกันต่อพี่รายการนี้เนื้อผงเกสรตะกรุดทองแดงพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งหกครับเอาไปสามร้อยพี่สวยๆเลย นี่ฮะรายการนี้ครับนะรายการที่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ที่สิบสามพี่ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองคำฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้าครับรายการนี้เอาไปแปดร้อยพี่ชายรายการที่สิบสี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าครับโอ้โหเนื้อผงน้ำมันนะฮะรวมพุทธคุณตะกรุดทองแดงไอ้ตะกรุดทองคำพี่โทษทีเลขโค้ดเบอร์หกแปดครับโอ้โหถ้ามีเลขหนึ่งมาตัวพี่จับเลยนะครับรายการที่เอาไปพี่ชายนะครับนะแปดร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบห้านะครับต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาครับพี่โอ้โหเนื้อปิดตาจัมโบ้วัดโพศรีสะอาดครับ โอ้โหผงปิดตาจัมโบ้วัดโพศรีสะอาดนี่คืออะไรพี่ปิดตาจัมโบ้วัดโพศรีสะอาดเนี่ย เลขโค้ดเบอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเหรอเป็นมวลสารเหรอพี่ นี่ครับเป็นมวลสารเหรอหรือไงนี่ครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อผงน้ำมันใบลานตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับนี่เลข code number พี่หนึ่งแปดสองครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย นี่ รายการนี้เอาไปพี่ชายครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเลขโค้ดหนึ่งแปดสองพี่รายการที่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับรายการนี้เนื้อผงจินดำนีจะบือฝั่งเพชรซีแซดครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์สี่สองสี่ครับนะจินดำนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่เพชรเพชรอย่างใหญ่ครับเพชรซีแซดอย่างใหญ่ฮะนี่ฮะขอที่สี่ร้อยบาทพี่จินดามณีนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการที่สิบเก้าครับ โอ้โหรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เป็น เนื้อแร่เหล็กน้ำพีฝังพลอยครับหน้ากากครับโอ้โห นี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับนี่รายการนี้เอาไปพี่ นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปพี่รายการที่ยี่สิบ รายการยี่สิบเปิดมาเป็นเนื้อใบลานตะกรุดทองแดงพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยพี่เลข code number ห้าสิบสี่ครับนะเลข code number ห้าสิบสี่เอาไปสามร้อยครับต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการสุดท้ายครับ รายการยี่สิบเอ็ดพี่โอ้โหมาฮะ รายการนี้มาต่อต่อครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับเลข code number พี่หนึ่งสามสามพี่เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับการยี่สิบเอ็ดนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยครับลุยกันต่ออีกห้าหกองค์นะฮะ มาเพิ่มหน่อยนึงอ่ามันมีถาดล่างพอดีเลย สิบสองสิบสามสี่สิบห้าได้ยี่สิบหกมามาลุยกันต่อครับ นะ รายการยี่สิบสองครับเปิดออกมาฮะ โอ้โหรายการนี้เนื้อจินดามณีฮะ เนื้อจินดามณีพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับเลข code number สองเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทพี่รายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบสามครับ โอ้โหยี่สิบสามนะเลขพี่โดยผมงานช้างเลข code number หนึ่งหกเจ็ดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่สี่เนื้อผงจินดามณีพี่เลข code number หนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่รายการนี้สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทพี่นะรายการนี้ครับ รายการยี่สิบสี่นะครับต่อมาฮะรายการยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้าเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินครับ เลขนี้เลขคนเบอร์พี่ เจ็ด แปดครับนี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับสี่ร้อยบาทพี่ตะกรุดเงินนะครับรายการที่ ยี่สิบห้านะครับต่อมารายการยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกเปิดมาเนื้อจินดามณีพลอยชมพูพี่เลขโค้ดเบอร์หกห้านะครับรายการยี่สิบหกนะเปิดออกมาพี่สี่ร้อยบาทนะครับนะถ้าหากพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยพี่สำหรับวันนี้มีแบ่งปันยี่สิบหกรายการหากชอบถูกใจก็ปิดคำได้เลยเนอะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ